วิธีตั้งค่าหน้าจอสายเรียกเข้าแบบ iPhone สิบสี่ Pro Max บนมือถือ Android อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store ปึ๊บ แตะที่ช่องค้นหา ปึ๊บ แล้วพิมพ์คำว่า iCall iOS I C A L L เว้นวรรค iOS หลังจากนั้นกดค้นหา ปึ๊บ แล้วมาแตะที่แอป iCall iOS สิบหก ตรงนี้ปึ๊บ รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ทำการติดตั้งเลยปึ๊บ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จแตะคำว่าเปิด ปึ๊บ แตะคำว่าตกลงและดำเนินการต่อตรงแถบสีเหลืองตรงนี้ ปึ๊บ แตะอนุญาต ปึ๊บ แตะคำว่า voice mail ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ นี่ฮะ ปึ๊บ ในหัวข้อ เล่นเพื่อรับสายตรงนี้ ตอนนี้เปิดอยู่ให้ปิดปึ๊บ แล้วปัดขึ้น ในหัวข้อแฟลชเมื่อมีสายเรียกเข้าตรงนี้ นี่ครับนะฮะ ตรงเนี้ยแฟลชเมื่อมีสายเรียกเข้า แตะไปครับปึ๊บ แล้วเมื่อดูตรงนี้ครับแฟลชเมื่อมีสายเรียกเข้าตัวนี้ปิดอยู่ให้เปิด ปึ๊บ หลังจากนั้นทำการเซฟที่มุมบนขวาครับคำว่าเซฟตรงนี้ ปึ๊บ การตั้งค่าก็มีเพียงเท่านี้กดปุ่มโฮมออกจากหน้าจอนี้เลยครับ คราวนี้ผมจะทำการทดสอบด้วยการโทรเข้ามือถือเครื่องนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ และนี่ก็คือวิธีตั้งค่าหน้าจอสายเรียกเข้าแบบ iPhone สิบสี่ Pro Max บนมือถือ Android ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE FOR YOU ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ